รีวิวนะคะ ตอน200ต้นติดหมด200ต้น ติดทุกต้นที่ตอนนะสังเกตรากจะออกขาวๆ นี่รากก็เริ่มออกขาวๆ ติดทุกกิ่งที่ตอน นี่นะคะติด อันนี้เป็นกิ่งที่ กระรอกมาแกะมากัดเล่น แต่ก็ไม่เสียนะคะติดอยู่นะคะเห็นไหม รากออกตรงนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งแต่อีกฝั่งนี้ไม่ออกแล้ว แต่ก็ยังติดอยู่นะคะขนาดกระรอกกัด รีวิวหลังตอนกิ่งไม้ นี่นะคะ นี่ค่ะ สังเกตนะคะกิ่งด้านล่างเขาจะแตกหมดเพราะเราตัดท่อลำเลียง ด้านบนเพื่อให้รากเกิด เพราะฉะนั้นเขาก็จะแตกออกด้านล่าง นี่นะคะ เห็นไหม รากจะติด นี่เพิ่งผ่านไปประมาณ15วัน15วันนี้รากออกเยอะแล้วแทบจะออกทุกอันเลย แล้วก็ติดทุกอันด้วย นี่นะคะอันนี้รากเห็นรากจะแตกออกทางนี้ ยังไม่เยอะมากแต่ก็ติดค่ะ ติดทุกกิ่งนะคะ เพิ่ง15วันแต่ก็ เห็นรากออกแทบจะทุกอันเลยนี่นะคะกิ่งนี้ออกเยอะ ออกเยอะหน่อย เพิ่งจะ15วัน อีกประมาณ7วัน8วันก็น่าจะตัดออกได้แล้วเพราะรากเขาจะเยอะเกินไป พอรากเยอะเกินไปแล้วอาหารเขาจะไม่พอกินเราต้องตัดลงถุงนะ เดี๋ยวจะมารีวิวการผสมดินเจียมดินลงนะคะ เห็นไหมเอ่ยกล้องไม่ดีเนาะ รากเขาออกมาข้างนอกนะ นี่นะคะ ส่วนกิ่งนี้ <laughs> ตอนซ้อนสอง เห็นไหมคะ ต้นเดียวกัน แต่ ตอนทางล่างเสร็จ กิ่งมันยาวเกินมันเหลือตัดทิ้งเยอะก็เสียดายก็เลยตอนข้างบนอีกกิ่งหนึ่ง เท่ากับว่ากิ่งนี้ ตอนทีเดียว <laughs> สองต้น แต่ก็ติดนะคะติดทั้งสองต้นเราก็จะตัดแบ่งกันเป็นสองต้น ใช้ประโยชน์ให้คุ้มนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวการผสมดิน ในคลิปหน้านะคะ